สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผม ลุงคิ้วหนานะครับมาแชร์ ประสบการณ์นะครับรถ ดับนะครับขับไปประมาณสัก กิโลหรือ2กิโลนะครับดับ นะครับเป็นเวฟ 100S นะครับเป็นตัวรุ่น U-Box นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์นะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นเวฟ U-Box นะครับ สาเหตุเนี่ย ที่มันดับเนี่ยที่แรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นที่ปลั๊กหัวเทียนนะครับ เมื่อขับไปสักประมาณกิโลนึงนะครับมันดับ ทีนี้ผมเลยมาดูที่ปลั๊กหัวเทียนนะครับ ปลั๊กหัวเทียนเนี่ยพอขยับแล้ว ขยับ หมุนล็อกใหม่ มันติดนะครับ ใช้ได้ต่อนะครับ ใช้ได้ประมาณสัก 4-5 วันนะครับแล้วมันเป็นอีก แล้วขยับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันใช้ได้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเป็นที่ปลั๊กหัวเทียนแน่เลยนะครับคืนนี้ผมยังไม่ได้เช็คเรื่องไฟนะครับ ก็เลยเปลี่ยนปลั๊กหัวเทียน นะครับ ปลั๊กหัวเทียนนี้ก็ซื้อมานะครับ ซื้อมา ผมให้ดูนะครับ ที่แรกมาเนี่ยซื้อ ปลั๊กหัวเทียนนะครับสั่งมา ไม่ได้สั่งมาไปซื้อกับทางร้านนะครับ มาใส่เข้าไป นะทีนี้เราลองใช้ดู ใช้ไปสักระยะหนึ่งเหมือนมันจะหายนะครับมันกลับมาเป็นอีก นะครับก็เลยไล่กลับมาอีกทีนี้ คอย เปลี่ยนคอยนะครับ เปลี่ยนคอยตัวนี้ เปลี่ยนแล้วใช้ไปสักระยะหนึ่งเอาเหมือนหายอีกนะครับ พอใช้ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเป็นอีกแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็เลยมาเช็ค พวกระบบไฟนะครับ พอดูจากในคลิปเพื่อนช่างนะครับบอกว่าถ้าอาการแบบนี้ ขับไปแล้วดับเนี่ยถอด ปลั๊กหัวเทียนออกมาดูนะครับแล้วลองสตาร์ทดู นะครับแล้วดูไฟนะครับ ให้ดูไฟนะครับ ที่ปลายสายเนี่ยว่ามันออกไหม แต่อาการของรถคันนี้นี่คือไฟมันออกนะครับ ไฟมันออกมา ปกติเลยนะครับออกแรงด้วยนะครับ แต่ช่วงนั้นเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะครับ ทีนี้ก็เลยมาลองเช็คไฟตัวอื่นนะครับ เช็ค pressure นะครับ ซึ่งไอ้ pressure เนี่ยมันก็จะมีค่าของมันอยู่นะครับ ซึ่งผมเช็คเนี่ยมันก็ปกตินะครับอยู่ในค่าปกติเลย นะครับ ตั้งกล้องกัน ตัว pressure coil เนี่ย มันอยู่ในค่าปกติเลยนะครับ นะ อย่าง standard เนี่ยเขาบอกว่าค่า pressure coil เนี่ยมันอยู่ที่ ขั้นต่ำเนี่ย150 สูงสุดนี่350นะตัว pressure coil เนี่ยผมเช็คเนี่ยมันได้นะครับมันได้ที่265นะครับ แต่ตัวเนี้ยผม ไม่ได้วัดให้ดูนะครับ ก็เลยไม่ได้เอามาให้เพื่อนๆดูนะ แต่ว่า สิ่งที่มันผิดปกติอีกนะครับ เอ๊ะค่าทำไมมันได้หมดทุกอย่างเลยมันยังไม่ได้อีกนะครับ ผมก็เลยรื้อออกมา รื้อชุดนี้นะครับรื้อออกมาเลย ทีเนี้ย ไอ้ตัว pressure coil อ่ะ มันเป็นสนิม นะครับด้านในเนี่ยมันเป็นสนิม ก็เลยเปลี่ยน ซื้อมาเปลี่ยนใหม่เลย เปลี่ยนใส่กลับเข้าไปแล้วลองใช้ดูนะครับทีนี้มันอาการมันปกติ นะครับ ทีนี้ผมก็เลยจะมาแชร์ให้ดูว่าไอ้ตัว pressure coil เนี่ย มันอยู่ตรงไหนนะครับ ตัวเวฟ100นะครับ U box ซึ่งคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูก่อนนะครับ ตั้งกล้องแป๊บนึง ครับ ผมจะเอาตัวนี้ออกก่อน นะครับ อันนี้ผมไม่ใช่ช่างนะครับผมเป็นแค่ คนธรรมดานะครับที่ ชอบในการซ่อมนะครับ หรือเป็นการลดค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเราทำเองได้มันก็ดีนะครับมันลดค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเรา ไปให้ช่างทำก็ดีนะครับก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับช่างนะครับ เขาก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมานะครับจากที่เราเอารถไปซ่อม แต่อันนี้ผมลองทำเองนะครับ แต่ไม่ได้ทำมั่วๆนะครับก็อ้างอิงจาก YouTube จากเพื่อนช่างนะครับ ศึกษาดูนะครับ จะถอดตัวไหนไว้ก็จำไว้นะครับ เพราะน็อตแต่ละตัวมันยาวไม่เท่ากันนะครับมัน นะครับ น็อตผมจะไม่เอาออกทั้งหมดนะครับ กันลืมนะครับก็ใส่ไว้หน่อย จะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ใส่ไว้ นะครับกันลืมนะครับ โอเค อันนี้ถอดออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆสังเกตด้านในนะครับด้านในเนี่ยมันเป็นสนิมหมดเลยนะครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุ โดนน้ำนะครับ คือมันมีช่วงก่อนหน้านี้น้ำมันท่วมนะครับรถมันลุยน้ำนะครับ ทีนี้น้ำมันเข้าเป็นสนิมหมดเลยนะครับ ตัวด้านในเนี่ยเป็นสนิมหมดเลยนะครับ ส่วนตัว pressure coil นะครับที่ผมเปลี่ยนไปเนี่ยคือตัวนี้นะครับ ผมเปลี่ยนไปนะครับมันเป็นสนิมคือไอ้ตรงตัวรับนะครับ ตัวรับเนี่ยตัวหน้า เหล็กเนี่ยแผ่นเหล็กตัวนี้ใช่ ขาวๆนี่นะ มันเป็นสนิมหมดเลยนะครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะรับสัญญาณได้ไม่ดีนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนไป นะ ตรงนี้ผมมีบัตรจีนะครับก็เลยใช้บัตรจีเชื่อมนะครับตัวก็นะประมาณ ไม่เกิน200กว่าบาทนะครับแล้วแต่ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีบัตรจีนะครับ ถ้าจะเสียเวลาซื้อ บัตรจีมาอีก ตัวพัชเชอร์อีกเนี่ยผมว่าก็เปลี่ยนทั้งมัดไปเลยนะครับเนี่ย เปลี่ยนไปทั้งมัดไปเลยนะครับเผื่อจะได้ของใหม่ไปในตัวด้วยนะครับ อย่างผมซื้อแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเพราะว่าผมมีหัวแรงอยู่ ก็เลย เชื่อม ครับเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปตอนนี้ก็ใช้ได้ปกติแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็ทำความสะอาดมันนะครับเอากระดาษทรายมาครับ แต่จริงๆมันเป็นมากกว่านี้นะครับก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ถ่าย ไม่ให้ดูนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับว่า เอ๊ะ pressure มันได้นะครับ ทำไมมันยังดับอีกนะครับ ผมเคยไปถามช่างนะครับเขาก็ อาจจะแนะนำมา อาจจะไม่เต็มร้อยนะครับก็บอกว่าอาจต้องลองไปเช็คที่กล่องไฟดูอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ลองเช็คดูนะครับมันไม่ได้เป็นที่กล่องไฟนะครับ ก็ได้คำแนะนำจากเพื่อนนะครับที่เป็นช่างอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ ตรงนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับว่าตอนเปลี่ยน pressure เนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนให้ดูนะครับ นะ อันนี้ผมก็มาแชร์ให้รู้นะครับว่าอ๋อมันเปลี่ยนตรงนี้มันน่าจะเป็นที่ตรงนี้นะครับเผื่อเป็นประสบการณ์ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ แก้ไขรถกันไปนะครับ ตอนนี้ผมก็จะ ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ ยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ